สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะเราพบกันนะคะในบทเรียนนะคะที่เจ็ดถวายทรัพย์ เราจะมาเรียนรู้หลักการนะคะในการถวายทรัพย์ที่ถูกต้องนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ มีเรื่องเล่าว่านะคะมีชายสามคนเขามีหลักการในการที่เขาจะถวายทรัพย์ให้กับพระเจ้านะคะ ชายคนแรกนะคะเขา มีเงินแล้วเขาก็หยิบแบงค์ร้อยแบงค์พันของเขานะคะใส่ไว้ที่กระเป๋า แล้วก็มีเหรียญด้วยในกระเป๋าเวลาที่เขาจะถวายทรัพย์เขาก็จะล้วงกระเป๋าของเขาลงไปให้ลึกที่สุดถ้าล้วงลึกที่สุดเขาก็จะพบกับเหรียญนะคะเมื่อเขาพบเหรียญนั้นเขาก็ถวายทรัพย์ถวายให้กับพระเจ้าคือเหรียญ มาดูวิธีการนะคะหลักการของชายคนที่สอง ในการถวายทรัพย์นะคะ เขาขีดเส้นไว้ตรงกลางนะคะแล้วเขาก็โยนเงินของเขาลงไปที่ตรงกลางนั้น แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็บอกบอกว่าถ้า เงินตกไปทางซ้าย นะคะ ก็จะเป็นของพระเจ้าแต่ถ้าเงินนั้นตกไปทางขวามือ ก็จะเป็นของของเขานะคะ เรามาดูอีกชายอีกคนหนึ่งนะคะหลักการของชายคนที่สามนะคะ ชายคนที่สามเนี่ยเขานำเงินที่เขามีนะคะที่จะต้องถวายเนี่ยเขาโยนขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเงินนี้เป็นของพระเจ้าพระเจ้าก็รับไปแต่ถ้าเงินนี้เป็นของข้าพเจ้าก็ขอให้เงินนั้นตกลงมานะคะ เป็นยังไงคะ หลักการการถวายทรัพย์ ของชายสามคนนี้นะคะ หลักการการถวายทรัพย์ของชายสามคนนี้เขามีวิธีการในการถวายของเขา แบบ ไม่เข้าใจนะคะเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะคะ ในการถวายทรัพย์ที่ถูกต้องนะคะ ว่าเราจะต้องถวายทรัพย์เนี่ยท่าทีของเราต่อพระเจ้าเนี่ยควรจะมีอย่างไรนะคะ เราจะมาดูด้วยกันในพระคำของพระเจ้า มาลาคีนะคะบทที่สามข้อสิบ พระเจ้าจอมโยธา ตรัสว่าจงนำทศางค์เต็มขนาดมาไว้ในคลังเพื่อว่าจะมีอาหาร ในนิเวศของเราจงลองดูเราในเรื่องนี้ดูทีหรือว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้าและเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ พระคำตอนนี้นะคะเป็นพระคำที่พระเจ้าบอกกับเราว่า ท้าทายกับเรานะคะว่าให้มาลองดูพระองค์นะคะว่าจงลองดูเรา แล้วก็ถ้าเราถวายนะคะพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ และเทพรลงมาให้เรา เราลองจินตนาการนะคะว่าหน้าต่างบ้านเราเนี่ยมีไซส์ขนาดไหนคะ หน้าต่างบ้านเราเนี่ยมีไซส์ขนาดไหนคะถ้าหน้าต่างบ้านเราเนี่ยมีไซส์ขนาดเล็กหรือมีไซส์ขนาดกลางหรือไซส์ขนาดใหญ่นะคะ เราจะเห็นว่า ถ้าเทพระพรลงมาหรือเทเงินลงมาผ่านหน้าต่าง เราคิดว่าเราจะรับขนาดไหนคะ แล้วถ้าพระเจ้าบอกว่าจงลองดูเราในเรื่องนี้ดูทีหรือว่า เราจะเปิดหน้าต่างในท้องฟ้าแล้วก็เทพระพรของพระองค์ลงมาอย่างล้นไหลเนี่ยหมายความว่าหน้าต่างแห่งฟ้าสวรรค์ของพระเจ้าจะกว้างใหญ่เพียงไรนะคะ นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าว่าถ้าเราทำสิ่งนี้พระเจ้าจะทำสิ่งนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือว่า ในข้อที่สิบเอ็ด พระเจ้าบอกเราว่าพระองค์จะขนาบตัวที่ทำลายให้แก่เราเพื่อว่า มันจะไม่ทำลายผลแห่งแผ่นดินของเจ้าและผลองุ่นไร่นาของเจ้าจะไม่ร่วงพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้พระเจ้ากำลังบอกเราว่า ถ้าเราสัตย์ซื่อเราเชื่อฟังเราถวายตามที่พระองค์บอกนะคะ พระองค์เนี่ยจะขนาบตัวที่ทำลาย ตัวที่ทำลายหมายความว่าเป็น รูรั่วนะคะเป็นสิ่งที่มาขโมยความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเราในครอบครัวของเราตัวที่ทำลายเช่นการสูญเสียเงินโดยใช่เหตุนะคะหรือว่า มีความเจ็บป่วยหรือบางอย่างที่เกิดขึ้นโดยที่มันไม่จำเป็นนะคะนั่นคือพระเจ้าจะปกป้องเรา ในข้อที่สิบสองพระเจ้าบอกว่า แล้วประชาชาติทั้งสิ้นจะเรียกเจ้าว่าผู้ที่ได้รับพระพรด้วยว่าเจ้าจะเป็นแผ่นดินที่น่าพึงใจ เมื่อเราเชื่อฟังพระองค์นะคะในสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ ประชาชาติก็หมายความว่าคนมากมายจะ เรียกเราว่าเป็นผู้ที่ได้รับพระพรนะคะ เรารู้สึกยังไงคะถ้ามีคนอื่นมาเรียกว่า รู้สึกว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับพระพรเราเป็นผู้ที่ได้รับการอวยพรนะคะนี่คือพระสัญญาว่าพระเจ้าบอกกับเราว่าถ้าเรานำทศางค์ ความหมายของคำว่าทศางค์นะคะก็คือ การถวายรายได้นะคะหนึ่งในสิบส่วน หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ รายได้ที่เรียกว่าสิบลดนะคะ การถวายของเราเนี่ยเมื่อเรานำมาในพระวิหารในพระนิเวศของพระเจ้านะคะทศางค์นำมาในพระนิเวศของพระเจ้า ในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ยอิสราเอลมานมัสการพระเจ้าเนี่ยที่เดียวก็คือพระวิหารนิเวศที่เดียว แต่ถ้าเรามาประยุกต์ในปัจจุบันนี้กับชีวิตของเราซึ่งเป็นผู้เชื่อทุกคนนะคะ เราจะนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรของเราที่เราประจำอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะถวายสิบลดที่ไหน ก็คือเราควรจะถวายสิบลดนะคะในคริสตจักรในที่ที่เรา รับเชื่อในที่ที่เราเป็นสมาชิกนะคะก็คือเป็นครอบครัวของเรานั่นเอง การถวายสิบลดเราถวายเพื่ออะไรนะคะเพื่อที่เราจะ สนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆเช่น ผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรนะคะเช่นค่าใช้จ่ายในการประกาศหรือว่าค่าซ่อมแซมซ่อมบำรุงนะคะหรือการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องของเรานะคะนั่นคือการถวาย ของเรานะคะ เรามาดูต่อนะคะว่า เราจะมีท่าทีในการถวายทรัพย์อย่างไรนะคะ ตอนแรกที่ได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่าหลักการถวายทรัพย์ของชายสามคนนี้เนี่ยถ้าเราฟังแล้วเนี่ย เราก็คงรู้แล้วว่าเขาถวายไม่ถูกต้องนะคะ ท่าทีของการถวายเราควรจะมีท่าทีอย่างไรนะคะ พระคัมภีร์บอกกับเราว่า ในสองโครินธ์บทที่เก้าข้อหกถึงเจ็ด นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเกี่ยวเก็บได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มากทุกคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจมิใช่ให้ด้วยนึกเสียดาย มิใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี การที่เราจะถวายให้กับพระเจ้านะคะในการถวายสิบลด ถ้าเรามีท่าทีที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากถวายนะคะเราถวายนิดหน่อยพอแล้วหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเสียดายมากในแต่ละครั้งที่เราต้องถวายให้กับพระเจ้าเรารู้สึกว่า ถ้าเราเอาเงินส่วนที่สิบลดที่ต้องถวายให้พระเจ้าเนี่ยเรามาเป็น ค่าใช้จ่ายส่วนนู้นส่วนนี้ของครอบครัวของเราคงจะดีกว่า สิ่งนี้นะคะเป็นการที่กำลังบอกว่าเรากำลังฝืนใจเรากำลังถวายด้วยท่าทีที่ไม่ถูกต้องนะคะ เราควรจะถวายด้วยความเต็มใจนะคะด้วยความ รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าดูแลเรานะคะด้วยความยินดีด้วยความตั้งใจของเรานะคะ เราต้องระวังนะคะว่าบางครั้งเนี่ยมีบางคนนะคะมีพี่น้องบางคนที่ข้าพเจ้ารู้จัก เขาก็ถวายให้กับพระเจ้าเหมือนกันแต่ว่า เขาก็จะนับเอาไว้ว่าเขาถวายแล้วพระเจ้าก็ต้องคืนให้เขา เขาถวายเท่านี้พระเจ้าก็ต้องคืนให้กับเขาเท่านี้ ถ้าเรามีท่าทีของการถวายทรัพย์หรือถวายสิบลดให้กับพระเจ้าแบบมีเงื่อนไขเหมือนเหมือนพระเจ้าเป็นลูกหนี้ของเรา อันนี้อันตรายมากนะคะเราต้องระวังท่าทีของเราในการถวายให้กับพระองค์นะคะ เรามาดูต่อนะคะในท่าทีของการถวายในข้อที่แปด และพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งทุกอย่างอันอุดมแก่ท่าน เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัว ของเรานะคะและมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับ งานที่ดีทุกอย่างก็คือเมื่อเราถวายให้กับพระเจ้าถวายสิบลดถวายทรัพย์ให้กับพระองค์พระองค์สัญญากับเราว่าพระองค์จะดูแลเราพระองค์จะประทานให้กับเราแล้วก็ประทานให้กับเราเพื่อ เราจะอวยพรหรือในงานรับใช้พระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ และในข้อที่สิบเอ็ดบอกแล้วว่า พระเจ้าจะให้สิ่งสารพัดกับเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่ เราจะขอบพระคุณพระเจ้าเพื่อที่คนมากมายเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่าเราสรรเสริญพระเจ้ายกย่องนมัสการพระเจ้านะคะ นั้นอยากจะสรุปนะคะว่าท่าทีของการถวายของเรา เราต้องถวายด้วยความเต็มใจถวายด้วยความยินดี ไม่ใช่ถวายด้วยท่าทีที่นึกเสียดายหรือรู้สึกว่าพระเจ้าเป็นหนี้เรา การถวายของเราเนี่ยพระเจ้าจะเป็นคนเพิ่มพูนให้เราโดยพระองค์เองไม่ใช่เราเป็นเจ้าหนี้พระองค์ที่พระองค์จะต้องคืนให้กับเรานะคะพระองค์จะประทานให้กับเราเพียงพอนะคะไม่ขัดสน และที่สำคัญ พระองค์จะให้การถวายของเราเนี่ย พระองค์จะอวยพรเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ทุกคนเห็นแล้วขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเราจะมีเพื่อที่จะสนับสนุนพี่น้องเพิ่มพูนอีกมากมายนะคะ อันนี้คือท่าทีที่สำคัญนะคะที่เราจะมีในการถวายกับพระเจ้านะคะ สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือว่า พระเจ้าเนี่ยมีพระประสงค์ให้ผู้เชื่อ ตระหนักว่าสิ่งดีต่างๆที่เรามีอยู่ในตัวของเราเนี่ย ล้วนมาจากพระเจ้าเป็นพระพรที่พระเจ้าประทานให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถหน้าที่การงานหรือแม้แต่ชีวิต พระเจ้าเป็นคนประทานให้ ก็คือสรุปพูดง่ายๆว่าถ้าเราเองนะคะตระหนักว่าสิ่งที่เรามี พระเจ้าเป็นผู้ประทานนะคะพระเจ้าเป็นผู้ประทานสติปัญญา พระเจ้าเป็นผู้ประทานงาน พระเจ้าอวยพรสุขภาพของเรา ทุกสิ่งที่เรามีนะคะ ความสามารถที่เรามีทั้งหมดเนี่ย เป็นผู้ที่พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้กับเรา ถ้าเรามีท่าทีอย่างนี้นะคะ การถวายของเราเนี่ย จะเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่า เราจะตระหนักว่าพระเจ้าให้กับเรายกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีเงินเดือน หนึ่งพัน นะคะ พระเจ้าอวยพรให้เราเนี่ยมีเงินรายได้ หนึ่งพัน บาท พระเจ้าบอกเราว่าให้เราถวายคืนพระองค์สิบลดก็คือ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถ้าเราเองเนี่ย ถวายให้กับพระเจ้า หนึ่งร้อย แล้วเรายังมีอีก เก้าพันเก้าร้อย บาทอยู่ที่เรา เรารู้สึกว่าพระเจ้าขอเรามากไปไหม หรือเรารู้สึกว่า พระเจ้า ขอโทษค่ะ หนึ่งพัน คือสิบบาท หนึ่งพัน เรามีรายได้ หนึ่งพัน นะคะ เราถวายหนึ่งในสิบ ก็คือ ถวายหนึ่งร้อย เราถวายหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าเราเองเรามองว่าพระเจ้าเนี่ย ขอเราหนึ่งร้อยก็คือ เรารู้สึกว่าพระเจ้าขอเรามากไปไหม หรือเรารู้สึกว่าพระเจ้าติดหนี้เราเราก็เลยต้องคืน แต่ที่จริงถ้าเราตระหนักว่าของประทานความสามารถ สติปัญญาของเรานะคะ ทั้งหมดไม่ว่าหน้าที่การงานของเราเนี่ยพระเจ้าประทานให้ เราจะเต็มใจในการถวายด้วยนะคะ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า เวลาที่เราถวายทรัพย์นะคะ เราสังเกตเลยว่าไม่มีพี่น้องหรือไม่มีใครมาจับจ้องในการถวายของเรานะคะ ว่า อาทิตย์นี้เรามาโบสถ์เรามาคริสตจักรเราถวายเท่าไหร่เราถวายสิบลดหรือยังเราถวายตามเงินเดือนหรือไม่ เราถวายเท่าไหร่ไม่มีนะคะ การถวายเนี่ยเป็นเรื่องระหว่างเรากับ พระเจ้าเป็นเรื่องเป็นความลับสองคนระหว่างเรากับพระองค์และที่น่าสนใจก็คือว่า พระองค์ไม่เคยบอกเลยว่าไม่เคยประจานเราเลยว่าเราไม่ถวายนะคะ แต่ที่พระองค์มีพระประสงค์จริงๆแล้วคือ พระองค์ดูที่หัวใจของเราว่าเราเชื่อฟังไหมประเด็นสำคัญทั้งหมดเลยนะคะพระเจ้าไม่ได้อยากจะได้เงินของเราแต่พระองค์อยากจะดูท่าทีของเราว่าเรามีหัวใจแห่งการเชื่อฟังไหมพร้อมจะเชื่อฟังแล้วก็ถวายให้กับพระองค์นะคะ เรามาดูต่อนะคะว่ามีหลักการบางประการนะคะที่จะเพิ่มเติมในกรณีของส่วนของสิบลด การถวายสิบลดนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะทำอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเรามีภาระใจ เช่นเรารู้สึกว่าพี่น้องบางคนที่เรารู้จักเดือดร้อนเราอยากจะถวายหรือว่าเราอยากจะช่วยคนอื่นๆหรือสิ่งอื่นๆด้านอื่นๆที่เขากำลังเดือดร้อน อยากจะถวายเพิ่มเติมของงานประกาศของคริสตจักรอื่น ถ้าเรามีภาระใจนะคะอยากให้เราถวายนอกเหนือจากสิบลดนะคะ เพราะว่าส่วนของสิบลดก็คือเป็นส่วนที่พระองค์บอกกับเราให้เราถวายแต่ถ้าเรามีภาระใจนะคะก็ให้ถวายนอกเหนือจากส่วนของสิบลดนะคะ และหลักเพิ่มเติมอีกประการหนึ่งนะคะในกรณีที่ พี่น้องบางคนนะคะที่ไม่ได้มีรายได้ประจำเช่น เด็ก หรือว่านักเรียนนะคะหรือว่าผู้สูงอายุ เราก็ถวายตามความสามารถหรือกำลังที่เขามีนะคะไม่จำเป็นจะต้อง ตั้งมาตรฐานว่าเขาต้องถวายเท่านั้นเท่านี้นะคะดังนั้นเนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีรายได้จากการทำงานประจำของเขาดังนั้นพี่น้องที่เป็นเด็กหรือเป็นนักเรียนนะคะหรือเป็นผู้สูงอายุก็ถวายตามความสามารถตามกำลังของเขานะคะ ในกรณีที่สำหรับผู้ที่มีรายได้ที่ไม่แน่นอนเช่นคนที่ค้าขายนะคะบางคนอาจจะค้าขายแล้วก็บางเดือนอาจจะได้กำไรมากบางเดือนอาจจะได้กำไรน้อยหรือบางเดือนอาจจะ เอ่อพอดีนะคะ ก็ไม่ต้อง เรียกว่ามีมาตรฐานหรือว่าจะต้องกดดันตัวเองว่าต้องถวายเท่านี้เท่านั้นด้วยความรู้สึกเป็นภาวะที่เราขมขื่นนะคะให้เราถวายตามความสามารถของเราตามกำลังของเราเพราะว่าสิ่งที่พระองค์สนใจก็คือให้เราถวายด้วยความเต็มใจด้วยความชื่นชมยินดีนะคะ ดังนั้นทั้งหมดนี้กำลังจะสื่อสารว่าการถวายทรัพย์ถวายสิบลดของเรากับพระองค์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระองค์ดูที่ท่าทีที่หัวใจของเรานะคะ ก็อยากจะเป็นพยานนิดนึงนะคะว่าตั้งแต่ข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้ามา แล้วก็รู้จักพระเจ้าเนี่ย ที่จริงเนี่ยข้าพเจ้าถวายทรัพย์ก่อนที่จะ รู้จักพระเจ้าจริงๆอ่ะข้าพเจ้าเคยถวายแล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีความรู้สึกว่า เออสงสัยจะเชื่อพระเจ้าสงสัยจะไม่ ไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆมั้งไม่ถวายดีกว่า ข้าพเจ้ายกตัวอย่างสมมุติว่าข้าพเจ้าจะต้องถวายสองร้อยบาทนะคะปกติจะถวายสองร้อย สองร้อยต่อเดือนข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าไม่ถวายดีกว่าเสียดายเงินเอาไปทำอย่างอื่น แล้วก็ มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าทำงานเกี่ยวกับบริษัทเสื้อผ้า แล้วก็เข้าไปในสโตร์ ปรากฏว่าข้าพเจ้าแพ้ แพ้แพ้ผ้ากลิ่นของผ้าใยสงเคราะห์ของเขา แล้วหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ขึ้นผื่นผื่นที่ขากับผื่นที่แขน ก็คือหลังจากขึ้นเนี่ยข้าพเจ้าก็ผื่นขึ้นข้าพเจ้าก็ไปหาหมอและรักษา ปรากฏว่ารักษาหลายรอบมากอะค่ะรักษาหลายรอบมากก็คือไม่หายจนกระทั่งข้าพเจ้าทำใจว่าชีวิตนี้จะต้องมีผื่นที่น่าเกลียดแบบนี้ที่มือและขาเหรอ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเสียงหนึ่งที่บอกบอกว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปอย่างหนึ่งก็คือข้าพเจ้าไม่ถวายทรัพย์ไม่ได้ถวายสิบลด ก็หลังจากที่ มีความรู้สึกนี้ขึ้นมาข้าพเจ้าก็อธิษฐาน สารภาพบาปขอพระเจ้ายกโทษขอพระเจ้าให้อภัย และบอกพระเจ้าว่าข้าพเจ้าตั้งใจจะถวายทรัพย์แล้วก็หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ถวายทรัพย์ แล้วก็หลังจากนั้นข้าพเจ้ากลับไปหาหมอนะคะที่เดิมนั่นแหละค่ะที่ที่รักษาข้าพเจ้า อัศจรรย์มากนะคะหลังจากนั้น คือหมอก็ให้ยามาแล้วข้าพเจ้าก็หายหายกลับมาแล้วก็แขนและขาของข้าพเจ้าก็ กลับมาปกติ ตั้งแต่วันนั้นนะคะ จนวันนี้ ข้าพเจ้าไม่เคยหยุดที่จะถวายทรัพย์ไม่ใช่เพราะว่ากลัวพระเจ้าลงโทษแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยข้าพเจ้าเห็นว่า พระเจ้าเลี้ยงดูข้าพเจ้ามาตลอดนะคะข้าพเจ้าไม่เคยขัดสน ข้าพเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ใครนะคะนั่นคือสิ่งหนึ่งแล้วก็พระเจ้าให้มากกว่าที่ พระเจ้าเลี้ยงดูแล้วก็ให้มากกว่าที่เราคิดหรือขอดังนั้นวันนี้นะคะอยากท้าทายพี่น้องนะคะว่า เราถวายทรัพย์อย่างสัตย์ซื่อไหม หรือเรามีท่าทีในการถวายกับพระเจ้าด้วยความรู้สึก เสียดายหรือเรารู้สึกว่าการถวายของเราเนี่ยไม่ถวายพระเจ้าก็คงไม่ว่าอะไร นะคะ ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องในวันนี้นะคะว่าการถวายเป็นความสัตย์ซื่อระหว่างเรากับพระเจ้านะคะการถวายคือสิ่งที่พระเจ้ากับเราเท่านั้นและพระองค์เห็นนะคะ ดังนั้น ก็ขอหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะให้มีประสบการณ์กับการเลี้ยงดูของพระเจ้าในชีวิตของเรานะคะค่ะถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยใดๆนะคะ ก็สามารถติดต่อหรือถามได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ